รีวิวเอาถังดัก SR 400 ออก ตอนเอาออกผมไม่ได้เอาออกเองนะครับ เอาไปให้ที่ร้านเอาออกให้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาและก็ต้องมีความเข้าใจนะครับทำเองคงลำบาก ทำไมผมเอาออกก็เพราะว่ามันไม่สวยนะครับ ถังมันก็จะดูเกะกะนะครับเอาออกมันก็จะโล่งแล้วก็สวยงามนะครับ จะมาเล่าให้ฟังว่าเอาออกแล้วมันมีผลยังไงนะครับ ตอนที่ยังไม่เอาออกนะครับ เวลาเราใส่ท่อแต่งมันจะมีอาการท่อยิงนะครับ หรือว่าท่อระเบิดนะครับ ตอนที่หลังจากเอาออกแล้ว อาการท่อระเบิดก็จะไม่ค่อยมีนะครับ มีก็มีน้อยมากทำให้เราเวลาขับขี่รถจะไม่สะดุดนะครับ เราก็จะขี่ได้เนียนขึ้น ขี่ได้ดีขึ้นนะครับ นี่แหละข้อดีของการเอาถังออกสวยแล้วก็ท่อไม่ระเบิดบ่อยนะครับ ก็ต้องไปหาร้านที่เขาชำนาญนะครับ แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อย จบการรีวิว